ตอนนี้กลับมา เป็นคุณครูเหมือนเดิมแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็ขอเรียนเชิญนะคะ วิทยากรลำดับท่านต่อมาเลยค่ะนะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์เกลิกค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
โอ้อาจารย์จินดาเตรียมหนังสือมาเยอะเลยแล้วจะเล่ากันหมดไหมล่ะเนี่ย
ไม่เล่าไม่เล่าให้ดูตัวอย่าง
เอามาข่มขวัญก่อนใช่ไหมคะ
ทีนี้ เชือกเนี่ยยังเล่นต่อได้เลยนะตากระยายผูกถั่วผูกงาให้หลานเฝ้าหลานไม่เฝ้าแต่ปั้นวัวปั้นควายยายมายายด่าตามมานี่ตอนที่ยังไม่สอนด้วย อันเนี้ยไว้สอนก่อนจะไปกินข้าวและใครทำไม่ได้ก็ไปสอนก็ตอนกินข้าวและจะได้คาใจกันสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไม่ได้ ทีนี้ยายหลานก็ ให้หลานเฝ้า
ไม่ถนัด
หลานก็มัวแต่ปั้นวัวปั้นควายยายกลับมายายด่ายายตากลับมาตาตีหลานตัวนี้ก็เลยร้องไห้แงไปหา ลัดตอนเลยนะไปหา ในพานเอาธนูยีกาในพานบอกเฮ้ยไม่ใช่โครงการอะไรข้า ก็เลยไปหาหนูมากัดสายธนูของนายพรานเรื่องก็ดำเนินต่อไปแบบเดิมเป็นนิทานเข้าแบบเหมือนกับเล่าวนซ้ำแล้วจนกระทั่งย้อนกลับเหมือนแมวยายปุ๋งเลยอ่ะช้างก็แมงหวี่มาตอมตาตอนที่เด็กร้องไห้ก็เลย หลานก็เลยบอกให้แมงหวี่ไปตอมตาช้างช้างบอกเฮ้ยไม่ต้องมาตอมฉันจะไปขึ้นตะลิ่งตะลิ่งบอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องจะไปพังทับน้ำน้ำบอกไม่ต้องไม่ต้องจะไปดับไฟไฟบอกไม่ต้องไม่ต้องฉันจะไปไม่ฟอนฟอนบอกไม่ต้องไม่ต้องฉันจะย้อนหัวหมาหรือตีหัวหมาหมาบอกไม่ต้องไม่ต้องฉันจะกัดแมวแมวบอกไม่ต้องไม่ต้องฉันกัดหนูหนูบอกไม่ต้องไม่ต้องกัดสายธนูของนายพรานนายพรานบอกเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องจะยิงไก่กาบอกไม่ต้องไม่ต้องก็เลยไปคาบถั่วกับงามาคืนตากับยายปีนั้นตากับยายก็เลยได้ถั่วได้งา เก็บใส่กระสอบดูนะและเดี๋ยวเราเรียนกันตอนก่อนจะไปกินข้าว ก็เลยเก็บใส่กระสอบที่หนึ่งใส่กระสอบที่สองยังผมไม่สอนไงอันนี้ไม่สอนแต่เล่าให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่นพัชนากันถ้าเกิดทำอันนี้นะเดี๋ยว อีกครึ่งชั่วโมงไม่เสร็จแล้วเพราะมันช้าหน่อยและกระสอบที่สามกระสอบที่สี่อ้าวดึงเลยดึงปากกระสอบปิดกระสอบให้ได้5กระสอบเนี่ยดึงนะมีตัวแทนแล้วเอาพอเดี๋ยวนิ้วหลุด ดึงว่าแน่นจริงๆนะแน่นนะใช่ไหมทีนี้ก็เอากระสอบที่ใส่ถั่วกับงาเอาไปให้ตาเอาไปขายที่ให้กับพ่อค้าที่ในตลาดพ่อค้าก็บอกโอ้โหปีนี้ได้มาเยอะแยะเลยตากับยายได้ทั้ง5กระสอบแล้วหลานเปิดปากกระสอบอวดด้วยว่าในถั่วกับงาของเราเนี่ยมันอวบอุ่มขนาดไหนเม็ดโตกว่าทุกปีก็เลยหลานก็เลยแกะปากกระสอบที่1กระสอบที่2กระสอบที่3กระสอบที่4และกระสอบที่5ได้เงินเต็มกระเป๋ากลับบ้าน ยังไม่จบ แล้วก็เลยนั่งรถโยกเยกรถเราอยู่ปากต่างจังหวัดนี่โยกเยกโยกเยกตาก็สับประงกแล้วพอรถโยกเยกมาหลานก็สับประงกแล้วยายก็สับประงกแล้วก็โยกเยกโยกเยกระหว่างที่โยกเยกนั้นรถมันตกหลุมตึงยายลืมตามาพอดีเห็นยุงตัวหนึ่งบินวี วีวีวี ตอมหูตายหลานแล้วตื่นตียุงตียุงกำลังตอมตา ก็เลยตี ยุงก็เลยแบนแล้วตายรถก็เลยโยกเยกโยกเยกกลับถึงบ้านปีนี้ได้เงินเต็มกระเป๋ายายกลับมายายไม่ด่าตากลับมาตาไม่ตีหลานตัวดีก็เลยปั้นวัวปั้นควายเล่นอย่างมีความสุข นี่เรื่องตากับยายเดี๋ยวค่อยผูกปากกระสอบและทำยุงกันเมื่อตอนจบตอนนี้อาจารย์เกิด หยิบหนังสือเล่มที่อาจารย์สมบูรณ์เขียนที่เขียนเรื่องข้าวเพียงเมล็ดเดียวแต่เล่มนี้เราไม่ได้คัดกันเพราะหนังสือเนี่ยเอาแนวความ คิดรวบยอดที่มันเป็นการเดินเรื่อง เหมือนกับมีหนังสือ Runaway Bunny แต่เป็นหนังสือที่ดีแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงแต่เรื่องเนี้ยอยากอ่านให้ฟังแต่ก่อนอ่านให้ฟังนั้นอ่ะ กรุณาตั้งใจนี่เป็นหนังสือปลายเปิดที่ส่งผลให้เด็กจินตนาการขออ่านนะอาจารย์จินดานะเรื่องอาจารย์สมบูรณ์สินธรรมนันท์การละครั้งหนึ่งยังมีกระต่ายน้อยมีแม่คอยปกปักเฝ้ารักษามาวันหนึ่งก็รู้สึกเบื่อละอาจึงบอกแม่ว่าแม่จ๋าลูกจะจรทีนี้หยุด ถ้าเรานิทานให้เด็กฟังเราไม่ต้องหยุดเลยนะ ควรจะ smooth ทีเดียวเด็กจะได้ happy แล้วไม่ได้มาตัดตอนเล่าเรื่องตายายห้วนๆแบบเมื่อกี้นี้แล้วเราถ้าเกิดใช้หนังสือเราก็ควรจะบอกเลยว่าใครเป็นคนเขียนเรื่องใครเป็นคนวาดรูปให้มันถูกหลักและเด็กจะได้คุ้นชิน เมื่อตอนสมัยอาจารย์เกิดเรียนชั้นประถม หนังสือสุขศึกษาหรือบางท่านหรือรวมท่านอาจารย์จินดาจะต้องรู้จักนายแพทย์เสนออินทรสุขศรีใช่ป่ะและกรมวิชาการก็จะต้องมีคุณหญิงแม้นมาศหรืออาจารย์แม้นมาศศาสตราจารย์ คุณหญิงแม้นมาศแต่ตอนนั้นท่านยังไม่มียศก็แม้นมาศชวลิตแต่ต้องเห็นจนคุ้นชินเลยใช่ป่ะ เด็กจะได้คุ้นชินชื่อเหล่านี้แล้วบางทีอาจจะจำเอาไว้ในความรู้สึกว่าอยากเก่งแบบคนเนี้ยหรือไม่ก็อยากเก่งอย่างอาจารย์จินดาอยากเก่งอย่างอาจารย์ชีวันอยากเก่งอย่างครูเอื้องอาจารย์พิธร ผมอ่านต่อนะที่หยุดพักเนี่ยแต่ถ้าเราเป็นครูเราไม่ต้องหยุดพักเลยนะเราอ่านรวดเดียวและเล่นกิจกรรมต่อให้เด็กสนุกสนานอย่างเดียวเลยแล้วครูก็ต้องประดับประดาตัวเองไม่ว่าจะเสียงไม่ว่าจะความเพราะเห็นไหมเมื่อกี้ผมเปิดหนังสือมาผมไม่ต้องอ่านหนังสือเพราะเราเตรียมพร้อมครูสอนดีก็ต้องเตรียมพร้อมผมบอกเลยว่าผมอาจจะเก่งสู้ครูสอนดีไม่ได้ในวันนี้เพราะครูสอนดีนี่แหละสุดยอดกว่างั้นไม่ได้เป็นครูสอนดีหรอก แต่ผู้เดียวเที่ยวไปให้ไกลริบแม่กระซิบว่าโอ้สายสมรเท่าเจ้าจากไปใจแม่ต้องขาดรอนแม่จะจร หรือจะวิ่งตามเจ้าไปในทันทีในหนังสือเขาไม่มีวิ่งหรอกแต่เราเติมซะจรเนี่ยเราจะได้ให้เด็กเห็นภาพไปด้วย ถ้าแม่ตามลูกจะหนีไปเป็นปลาแหวกว่ายทาราอย่างเร็วริบแม่ก็จะเป็นชาวประมงในทันทีจับเอาสุดชีวีของแม่นั้นคืนมาลูกจะหนีต่อไปเป็นเมฆน้อยและร่องรอยอยู่ในห้วงเวหาแม่ก็จะปลอมแปลงกายะเป็นภูผาหรือภูเขาสูงเยี่ยมเทียมเมฆพัน ลูกจะหนีต่อไปเป็นดอกไม้ซุกซ่อนกายหลบอยู่ในสวนกว่าแม่ก็จะเป็นคนสวนแห่งนั้นรับจอมขวัญกลับมาไม่ช้านานลูกจะหนีต่อไปกลายเป็นนกออกเหินหกโบยบินโผผินผ่านแม่ก็จะเป็นต้นไม้ริมสายธารให้ลูกผ่านมาพักพำนักนอนลูกจะหนีต่อไปกลายเป็นเรือมีหางเสือชักใบไม่ผันผ่อน แม่ก็จะเป็นกระแสลมพัดเจ้าจรสู่นครที่แม่หมายได้ดังใจลูกจะหนีต่อไปไม่รถรักคราวนี้จะเป็นรถไฟยาวชึกกระชักชึกกระชักวิ่งไปแม่จะตามอย่างไรก็ไม่ทัน ลูกจะหนีต่อไปไม่ย่อท้อแม่วิ่งห่อตามลูกวิ่งห่อแม่จะตามเจ้าต่อไปไม่ย่อท้อลูกวิ่งห่อตามรางแม่ไม่หวั่นแม่ก็จะปลอมแปลงกายาอย่างฉับพลันเป็นสถานีรถไฟที่จอมฝันต้องจอดรอ ลูกจะหนีต่อไปเป็นเด็กน้อยๆมาเป็นเด็กแล้วนะตัวกระจ้อยร่อยวิ่งหลบในห้องหอแม่ก็จะเป็นแม่ของนวลละออกางแขนรอโอบกอดยอดชีวีโอ้แม่จ๋าลูกมั่นใจในความรักแจ้งประจักษ์ในดวงจิตไม่คิดหนีลูกจะอยู่กับแม่ให้นานปีเป็นคนดีของแม่ลูกแน่ใจแม่กระต่ายจึงหยิบหัวผักกาดจากกระจาดแล้วบรรจงส่งให้กินเถิดหนอกินเถิดให้ชื่นใจแม่อยู่ใกล้ลูกแล้วนะแก้วตาลูกเอ๋ยหลับเถอะแม่จะกล่อมนวลระม่อมแม่รักเจ้านักหนาขวัญเอ๋ยอย่าหนีไปให้ไกลตาชื่นชีวาของแม่คนเดียวเอ๋ยเอา ครูสอนดีหลับตา เจ้านกขมิ้นเหลืองอ่อนเอ๋ยค่ำแล้วเจ้าจะนอนที่ตรงไหนนอนไหนก็นอนได้สุมทุมพุ่มไม้ก็เคยนอน ลืมตา เพราะเวลามันสั้นผมต้องเร่งนะ อันนี้ไม่เห็นภาพ แต่ถ้าจะส่งผลให้เด็กเห็นจินตภาพหลับตาใหม่ จันเอ๋ยจันเจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้าขอแหวนทองแดงผูกมือน้องข้าขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่งขอเตียงตั้งให้น้องข้านอนขอละครให้น้องข้าดูขอยายชูเลี้ยงน้องข้าเถิดขออาจารย์เกิกมาเล่านิทานให้ครูสอนดีฟัง ลืมตา เราจะเห็นภาพเป็นบางช่วงใช่ไหมขอเก้าอี้ให้น้องข้านั่งอะไรเห็นภาพแน่นอนขอช้างขอม้าให้น้องแค่ขี่นี่เขาเรียกว่าส่งผ่านให้เด็ก เชื่อมโยงเห็นภาพที่เขาเรียกว่าเริ่มจินตนาการเนี่ยหนังสือแค่เล่มเดียวเนี่ยมันส่งผ่านพอวางหนังสือปุ๊บเพราะอ้าว พอหลับไปแล้วใช่ไหมหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาที่อยู่ในถุงอะ เช็ดน้ำตาทำไมแล้วเดี๋ยวพ่อกระต่ายก็จะชวนแม่ลูกไปเล่นสีไม่ต้องเช็ดน้ำตาหรอก
ขออนุญาตได้ไหมคะ
คลี่ผ้า
ขออนุญาตนิดนึง
อะไรครับ
จะเห็นว่าหนังสือเล่มเดียวเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง100วิธี
เอาคลี่ผ้าออกนะครับ พับเหมือนตอนเราเป็นลูกเสือและเนตรนารีพับครึ่ง แล้วม้วนลงไปเหมือนโรตีสายไหมที่อยุธยา นี่ เราลากไปอยุธยาให้ได้ แล้วม้วนลงไปเห็นไหมถ้าจะเป็นลูกเสือและเนตรนารีเนี่ยแค่เนี้ยพอเราพลิกกลับเนี่ยเราก็ ใส่วอกเกิลแล้วถ้าเป็นลูกเสือใช่ป่ะ อย่างนี้ เสร็จแล้วถึงแค่นี้แล้วใช่ไหมครับถึงแค่นี้แล้วใช่ไหมครับถึงไหม ม้วนวงกลมที่เราม้วนลงไปที่ม้วนผ้าเนี่ยให้อยู่ข้างหน้าเรา ให้อยู่ข้างหน้าเราม้วนเนี่ยอยู่ข้างหน้าอ้าวใครยังเอาม้วนเข้าหาตัวให้ออกมาอยู่ข้างหน้าซะนะแล้วหักพึบเหมือนตะเกียบสองอันคีบชายธงอยู่ เห็นไหมเห็นไหมคีบชายธงยัง เห็นไหมคีบชายธงแล้วนะคีบชายธงแล้วนะเนี่ยมีตะเกียบสองอันนะคีบชายธง ทำปืนแก๊ป แบบนี้ไว้ ทุกคน เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแต่เราไม่ยิงใครเรามีติดตัวของเราเสมอใช่ไหม ดูนะ เอาวางทาบนิ้วชี้และนิ้วกลางและเอานิ้วโป้งหนีบลงไป แบบนี้ผมมือซ้ายขอโทษด้วยที่ทำไม่เหมือนกับเป็นปกติเหมือนคนถนัดขวาแล้วทิ้งลงไปปึ้งชายธงก็จะไปอยู่ข้างหน้า หรือหลังมือของเราแบบนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับลูดให้ขึ้นมาเหลือชายผ้าที่เป็นตะเกียบเนี่ยสองอันเนี่ยเหลือสั้นนิดนึง เสร็จแล้วเอาอันเนี้ยอ้อมเข้ามาหาอุ้งมือ อ้อมเข้ามาดูนะดูนะต้องอ้อมทางนี้นะไม่อย่าเอามาทางด้าน แก้มมือตรงเกือบจะถึงสันมือที่อยู่ตรงข้อมือนะต้องผ่านข้างนอกนะแล้วก็ใส่ลงไปในอุ้งมือแล้วก็ยัดลงไปดึงนิ้วออกดึงนิ้วออกดึงนิ้วออกแล้วก็ลูดปื๊ดถ้าโยนขึ้นไปมันก็จะเจอลูกยางลูกหนึ่งแล้วหยิบขึ้นมามันก็เป็นเรื่องกระต่ายน้อยหนีแม่แล้ววิ่งกระลัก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 แล้วเข้ากระเป๋าไป ทำได้ยัง ทำได้ยังครูบิดาไม่ต้องโยกชะโงกหน้าแล้วครูบิดาก็ชะโงกเรื่องเก่าซ้ำเดิม ได้ยังเนี่ยได้แล้วเจ๋ง เจ๋งมาก เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ หยิบชายธงขึ้นมาใหม่ ถ้าใครยังไม่มีชายธงก็ม้วนชายธงซะ เห็นไหมที่ผมไปเอากระต่ายน้อยหนีแม่มาไม่ใช่เล่าแค่เรื่องแต่จะเชื่อมโยงจากตรงนี้ต่อไป อ้าว ถึงตรงนี้แล้วใช่ไหม ถือปืนคนป่าถือปืนปืนเราไม่มีพิษไม่มีพิษสงอะไรกับใครแต่เด็กตอนเป็นเด็กเล็กบทบาทสมมุติจะต้องมีปืนด้วยมือทุกคนเพราะจะต้องเป็นซูเปอร์ฮีโร่ทุกคนจริงไหมจริงไหมกระโดดโลดเต้นชกอากาศเด็กป .3 ป .2 ป .3 ขึ้นป .3 เนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้เอื้อเอื้อเอื้อแบบเนี้ย อ้าวเสร็จแล้วใส่ลงไปวางลงไปบน หน้านิ้วชี้และนิ้วกลางแล้วปล่อยให้ห้อยลงไปหลังนิ้วชายธงห้อยหลังมือเรา เสร็จแล้วอ้อมตรงด้านนอกนะอย่าอ้อมข้างในตรงนี้นะอ้อมด้านนอกอาจารย์เกิกอ้อมแล้วนะดูนะดูนะ อ้อมแล้วก็ใส่เข้าไปในอุ้งมือตรงนี้ธรรมดา พอใส่ลงไปแล้วเหมือนนิ้วเราเนี่ยถูกมัดแล้วก็ดึงนิ้วออกเฉยๆดูนะดึงออกเฉยๆแล้วก็ดึงเหมือนลูดเชือกให้มันแน่นเป็นปมแค่เนี้ยมันก็จะเป็นลูกยางของปตท.ที่โฆษณาเกี่ยวกับ คนรักโลกอ่ะพลังงานสะอาดอ่ะเห็นไหมแล้วก็แค่เอานิ้วสอดเข้าไปในปมที่เราผูกเชือกธรรมดาเนี่ยมันก็จะเป็นกระต่ายละ ทีนี้เราจะเล่นเรื่องกระต่ายเราจะทำอะไรอีกได้เยอะแยะเลยใช่ไหมเนี่ย ขอจับมือเลยอ่ะ เอาเฉยๆนะ เอาใส่ในนี้ ไม่ไปไหนหรอกเนี่ยเอาโหนี่ครับฝั่งนี้ใช่ไหม ให้น้ำไปยังไงอ่ะ เอาไหมเอาไหมมาเนี่ยถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเอาทำไมอย่างนั้นอ่ะ เอายัดเข้าไปเฉยๆเอานิ้วออกเอานิ้วออก เนี่ย ก็ผูกธรรมดา เอาไหมเอาไหมพอแล้วนะเดินหน้าต่อแล้วนะ คิดว่าเดินหน้าต่อได้ไหมครับได้นะอ่ะ คลี่ผ้าเช็ดหน้าออกมาเป็นผืนสี่เหลี่ยม อย่างเดิม ผมรู้เลยนะวันนี้วันพฤหัสผมเลยเตรียมผ้าเช็ดหน้าสีส้มมา อ่ะคลี่แบบนี้ไว้ ดูผมเล่าเรื่องให้มันลื่นทีเดียวก่อนนะ สมมุติว่าผมเป็นแม่ครัวเมื่อตอนตี 5ผมเปิดไฟแป๊ก ดวงเดียวมันก็หลีมากเลยแล้วก็เดินผ่านผ้าที่เป็นผ้าปูพื้นนี้เพื่อจะไปตลาดซื้อกับข้าวมาขายเตรียมทำกับข้าวขายระหว่างที่เดินผ่านผ้าปูพื้นนั้นผ้าผืนนี้มันขยุกขยิกขยุกขยิกแบบนี้ยังไม่ต้องทำตามยังไม่ต้องทำตามแหมขยุกขยิกก็ทำตามขยุกขยิกใช่นะ ขยุกขยิกแบบนี้อุ๊ยแม่ครัวสงสัยว่าผ้าที่ปูพื้นเนี่ยมันทำไมขยุกขยิกก็เลยหยิบขึ้นมาแล้วสลัดสลัดมันไม่มีอะไรนี่ใต้ผ้าก็ไม่มีอะไรผ้าก็ไม่มีอะไรแล้วมันขยุกขยิกได้ยังไงแม่ครัวก็เลยปูผ้าไว้อย่างเดิมขณะที่แม่ครัวจะก้าวข้ามผ้ามันก็ขยุกขยิกขยุกขยิกแม่ครัวตกใจเอ๊ะมันมีอะไรกันแน่หยิบขึ้นมาสลัดสลัดไม่มี อ้าวแล้วเมื่อกี้อะไรมันขยุกขยิกแกล่าตาเราฝาดหรือเปล่าแม่ครัวก็เลยสงสัยก็เลยหยิบผ้าผืนนั้นมาพับจากสี่เหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยม ถ้าอยากตามก็ได้นะแล้วก็ทบด้านซ้ายทบด้านขวา ม้วนผ้าลงไปเหมือนโรตีสายไหมอีก แล้วสลัดผ้าอุ้ยผมทำแล้วมันไม่สวยอ่ะสลัดผ้ามันไม่มีอะไรนี่แม่ครัวก็ยังสงสัยอีกแล้วเมื่อกี้อะไรมันขยุกขยิกแม่ครัวก็เลยพลิกผ้า แล้วก็ทบด้านซ้ายทบด้านขวา มันเป็นแมงกะพรุนตัวหนึ่งว่ายน้ำกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกแม่ครัวจับมับ วันนี้เราทำเลี้ยงคนงานดีกว่าเพราะแมงกะพรุนยำขายไม่ได้แต่มันตัวเดียวเดี๋ยวก็ตีกันตายเอาละเมื่อกี้อะไรมันขยุกขยิกก็เลยม้วนไม่สนใจแมงกะพรุนม้วนผ้าต่อไป อ้าวใครเอาห่อหมากคุณยายมาทิ้งไว้ใต้ผ้าวะขอโทษที่พูดจาไม่เพราะ พอพูดอย่างแม่ครัวแม่ครัวก็เลยปริ้นห่อหมากดูปริ้นปริ้นปริ้นอ้าวมีตะกร้าของหนูน้อยหมวกแดงทิ้งไว้ในห่อหมากอีกอันหนึ่งเล็กซะด้วยแม่ครัวก็เลยเอามือล้วงลงไปในตะกร้าของหนูน้อยหมวกแดงมันมีทอฟฟี่เม็ดหนึ่ง แล้วแม่ครัวก็เลยแกะทอฟฟี่ ดู แต่ก่อนจะแกะดูแม่ครัวก็ผูกชายทอฟฟี่ด้านหนึ่ง แล้วก็กะจะแกะด้านนี้มันก็เลยมีกระรอกตัวหนึ่งกระโดดออกมาจากทอฟฟี่วิตายแล้วมันย่นจนกระทั่งงอมมาก กระโดดออกไปเห็นไหมแล้วเชื่อไหมผมไปแกะพอไปเล่ากับเด็กผมแกล้งหลอกเด็กอีกว่า พอแม่ครัว จับหนูตัวนี้ได้แล้วคิดว่า แกล้งมันดีกว่าจับมันผูกหางให้เป็นปมวันนี้ยังไม่ทำร้ายปล่อยมันก่อนไปกระลอกกระลอกพูดผิดแล้วปล่อยมันไปก่อน แต่พอแม่ครัวผูกปมแค่นั้นน่ะดูสิพอแม่ครัวเอามือกลับมามันดิ้นตามมือแม่ครัวพอแม่ครัวเอ้ยมันทำไมตามแม่ครัวก็เลยแกล้งทำกลับมามันก็ตามมือแท้ที่จริงผมก็บิดไปบิดมาแค่นี้ มันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยอ่ะอยากทำอันนี้ยังล่ะ อยากทำ ถ้าอยากทำอันนี้เราก็เดินหน้ากันต่อไป พับผ้าเป็นสามเหลี่ยม พับผ้าเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะ ให้เอาแนบอกเราไว้ แล้วก็พับด้านซ้ายพับด้านขวาทบกันธรรมดาเหมือนเป็นซองจดหมายเห็นไหมเหมือนเป็นซองจดหมายแล้วก็ม้วนด้านบนเนี่ยลงไปเรื่อยๆม้วนลงไป แน่นก็ได้หลวมก็ได้แต่แน่น กลางๆอ่ะพอดีพอดีเสร็จแล้วเมื่อกี้เหมือนลูกเสือและเนตรนารีใช่ป่ะได้ขนาดนี้นะ ม้วนจะอยู่ด้านหน้าเราพลิกเอาม้วนนั้นแนบเข้าหาตัว แล้วก็ทบด้านซ้ายทบด้านขวาให้มันทบกันจริงๆให้มันทบกันจริงๆทบกันแบบเนี้ยทบกันจริงๆเห็นไหม ทบกันแล้วนะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ แท่งที่ม้วนเนี่ยทบกันอยู่ข้างหน้าจับชายผ้าตรงเนี้ยใส่ลงไปในนี้จับชายผ้าเนี่ยใส่ลงไปในนี้จับชายผ้าที่ทบกันเนี่ยจับชายนี้ใส่ลงไปนี้นะผมจับใส่แล้วนะ เดี๋ยวก็จะมีคนได้บ้างไม่คนได้บ้างและเดี๋ยวก็จะเราก็จะ บอกต่อกันใส่ลงไปในนี้แล้วจับยัดลงไปเฉยๆเห็นไหมแบบเนี้ย มือผมจับอยู่แบบนี้ไหมก็พลิกกลับ ไอ้นี่เป็นชายผ้าที่ยัดกลับเข้าหาตัวแล้วก็เอานิ้วโป้งเนี่ย ยัดชายผ้าแล้วก็เอานิ้วชี้เนี่ยดึงสองข้างนี้มันก็จะปลิ้นชายผ้าออกมาเหมือนหางของ ทอฟฟี่ แล้วเสร็จแล้วผมลื่นเดี๋ยวผมกลับไปใหม่ไม่ต้องกลัวเลยนะบางคนก็ตามมาแล้วแล้วก็แค่ดึงชายผ้าแบบนี้แล้วผูกเหมือนผูกหูรองเท้าปกติ ก็จะเป็นกระรอกหรือหนูแล้วเนี่ยเห็นไหม และเดี๋ยวจะสอนวิธีการเกาเนี่ยสอนวิธีการเกาเนี่ยสอนแต่ตอนนี้ทำอันนี้ให้ได้ก่อนอ้าวกลับไปใหม่กลับไปใหม่ได้แล้วนี่เนี่ย เจ๋งยืนให้ยืนได้แล้ว2คน3คน4คนตรงนี้ก็ได้แล้วตอนแรกเมื่อกี้ทำเชือกตรงนี้เป็นหลุมดำบอดตอนนี้ได้แล้วนี่ตรงนี้ได้แล้วนี่ทางนี้ได้ยัง อ้าวเริ่มใหม่เริ่มใหม่พับครึ่ง เร็วปือเลยนะไม่เป็นไรนะ อ้าว ทบด้านซ้าย ทบด้านขวาอาจารย์จินดาด้วยอ่ะ ทบด้านขวาอย่างนี้ก่อนเสร็จแล้วใช่ไหมม้วนลงไป ม้วนลงไปสัก3ครั้ง4ครั้ง5ครั้งม้วนลงไปได้เรื่อยๆอ่ะม้วนลงไปนะเป็นแบบนี้แล้วนะ ม้วนจะอยู่ด้านหน้าเรานะแล้วพลิกเอาม้วนมาอยู่ในตัวเราข้างนอกก็จะเป็นเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมธรรมดา แล้วก็ หักทบด้านซ้ายด้านขวาเหมือนเดิม แบบนี้ เนี่ยทบด้านซ้ายด้านขวาเหมือนเดิมเสร็จแล้วเอาชายเนี่ยใส่ลงไปในช่องนี้เหมือนในกระบอกเนี่ยใส่ลงไปในกระบอกในกระบอก กระบอกเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมเอาอันที่ยัดเนี่ยกลับเข้าหาตัวเราแล้วเอานิ้วโป้งเนี่ย ปริ้นไปเรื่อยๆยัดเข้าไปแล้วเอานิ้วซ้ายขวาเนี่ยปริ้นเห็นไหมมันก็จะต้องหลุดแน่ๆอยู่แล้วเนี่ยออกมาเป็นเหมือนท็อฟฟี่ ถ้ารอบนี้ถ้าไม่เสร็จผมไม่รับผิดชอบนะผมไม่กินข้าวแล้ว เฮ้ยแกล้งยังอยู่ไม่ไปไหน ใช่ตากระชายยังไม่ทำดูทวงเลย <laughs> ดึงผ้านี้ออก ข้างเดียวก็ลองก่อน พอดึงแบบนี้ก็ผูกธรรมดาผูกธรรมดา คนได้หนูแล้วนั่งรอเฉยๆคนยังไม่ได้หนูกลับไปตรงผ้าสามเหลี่ยมใหม่ และคนที่ทำเสร็จแล้วหันไปบอกเพื่อนด้วยตีมือให้ด้วยว่าผิดแล้วผิดแล้ว ถูกแล้วถูกแล้วเอาใหม่นะ พับครึ่งแล้วใช่ไหม พับครึ่งแล้วใช่ไหมครับยังครับ พับแล้วทบด้านซ้าย ทบด้านขวา ทบด้านซ้ายทบด้านขวาเสร็จแล้วม้วนลงไปเหมือนโรตีสายไหมม้วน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  เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ม้วนม้วนเสร็จแล้วพลิกกลับ พลิกกลับแล้วนะพลิกกลับแล้วนะ ทบซ้ายขวาอีกซ้ายขวา มันก็จะเป็นกระบอกกับผมจะกระดกลิ้นฟูเป็นกระบอกกระบอกเป็นกระบอก เอาชายเนี่ยใส่ลงไปในนี้เอานะชายนี้ใส่แล้วนะใส่ยังนั่นน่ะถูกแล้วเอาชายนี้ใส่เข้าไปในนี้ เหมือนกับ ปิด ไอ้ที่มันทบกันมันจะได้ไม่หลุดน่ะใช่ไหมเสร็จแล้วแบบนี้แล้วใช่ไหมเนี่ย ให้พลิกกลับเข้าหาตัวแล้วเอานิ้วโป้งยัดเข้าไป และเอานิ้วซ้ายกับนิ้วขวาปริ้นด้านข้าง เนี่ยออกแล้ว ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม นี่มีคนได้แล้วด้วยทำกระรอกทำหนูดิ้นได้แล้วด้วยเอากระเด็นเป็นนี่เลยลูกตะกร้อเลยอ่ะ นี่ผมเพิ่งจะรู้ว่ามีลูกแดงเอ๋เลยเนี่ยอ้าว โทษโทษ เอานะ รอ ทำได้แล้วอย่านั่งยิ้มหน้าหวานอย่างเดียวสอนคนอื่นแทนด้วยช่วย พี่ช่วยน้องเพื่อนช่วยเพื่อน เรียกกระรอกแล้วกันจะได้ดูแล้วเราไม่เครียดมากเอาวางบนมือเอาหัวมันเข้ามาหาข้อมือ หาข้อศอกแบบนี้นะเอาหางพุ่งออกไปทางปลายนิ้วเสร็จแล้วนะ เนี่ยนิ้วเราเนี่ยเหมือนเกาอ่ะแค่แกะเกาอ่ะดูนะดูนะเนี่ยแบบเนี้ย แล้วก็ส่งให้มันพุ่งเนี่ยส่งให้มันพุ่งแบบเนี้ยแต่พอเราเอามือเนี่ยมาลูบลงมันก็เหมือนเสมือนว่าเหมือนมันเคลื่อนเองโดยมีชีวิตเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหม และดูสิค่อยๆลูบมันก็ดิ้นได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เฮ้ย มันไม่ไปเหรอไปสิไปสิฝึกไว้ฝึกไว้อันไหนเห็นไหม เหมือนน้องเลยลึกมาเลย3คนเนี่ยคนที่บอกไม่ไปด้วย4คนเนี่ยมาเลยยืนให้เขาดูอวดหน่อยนะแถวเนี่ยเลยยืนอวดเขาหน่อยมา มาเฮ้อะมาเฮ้อะเดี๋ยวบ่ายจะได้เจอครูปรีดาเจออาจารย์อัชราเร็วเร็วเร็ว เอามาเลยดูนะ กลุ่มสาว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 เอาเกาหางหนูให้หน่อยสิแล้วจะเกิดจะมายืนดู1 2 3เห็นไหมแล้วเอาอีกทีนะ1 2 3เที่ยวเนี่ยพอกลับไป ถ้าใครเคยทำแล้ว ก็แล้วไปถ้าใครยังไม่เคยทำถ้าเอากลับไปที่โรงเรียนเราเที่ยวเนี่ย เด็กรักคุณครูอีก50เท่า เรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยหมดแล้วนะ เรียบร้อยหมดแล้วนะ คุณยายดาต้องเอาเชือกผูกไอ้นี่ไหมปากกระสอบ เอาซะเลยนะ หรือจะดูหนังสือก่อน อ่ะ เสร็จแล้วนะดีใจด้วยครับที่ทำกระรอกได้ จริงๆดีใจด้วย อ่ะคุณจิดาให้ดูหนังสือต่ออีกสักหน่อยหนึ่ง